สำหรับ Nissan Almera คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2018 และไมล์เพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้น โอ้โห คนเก่านี่ใช้งานยังไงคะเนี่ย ใครพลาดคลิปนี้ถือว่าพลาดมาก ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้ำหอมนะคะที่รถบ้านอินดี้นะคะโชว์รูมของเรานะคะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีลพบุรีนะคะย้ำอีกทีหนึ่งว่าอยู่จังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะต้องบอกเลยว่าว้าวนะคลิปนี้ว้าวมากๆจริงๆเพราะว่าคันข้างหลังนี้เลยค่ะเป็นรถปี 2018 นะคะ Nissan Almera ปี 2018 ออกห้างป้ายแดงนี่ 400,000 500,000 กลางๆเลยนะถ้าเป็นรุ่นแบบว่าตัวท็อปๆตัวนี้เป็น e Sportech นะคะ ราคาก็น่ารักนะคะน่ารักเหมือนคนรีวิวนั่นแหละ แล้วที่สำคัญคันนี้นะคะไมล์เป็นแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นโหปี 18 ปีนี้ 21 18 19 20 21 รถ 3 ปี ใช้งานเพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นนี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะพิเศษให้เลยกับเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะผ่านช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถสีแดงเนาะแล้วก็ตัวแม็กของเขาเนี่ยเป็นแม็กอลลอยมาจากทางศูนย์เลยนะคะก็เป็นทรงของ Sportech ตัว Sportech กับตัว Almera ตัวธรรมดาเนาะจะแตกต่างกันเนาะ ปี 16-17 เนี่ยก็คือเช้งมาเป็น รถ Sportech หมดแล้วนะคะ ก็จะได้คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะ อันนี้ถามว่ารถสูงมากไหมรถก็ไม่ได้สูงมากนะคะน้ำหอมสูงอยู่ 160 นะก็เวลาผู้หญิงใช้งานค่ะก็ค่อนข้างจะสะดวกนิดนึงนะคะตัวนี้จะมีไฟ Daytime ให้ด้วยนะคะจะอยู่ตรงนี้ไฟ Daytime เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะคะ หรือว่าเรา ขับขี่ตอนกลางคืนเนี่ย Daytime Running เนี่ย ตรงนี้จะโชว์นะคะ ก็เป็นไฟ Daytime Running น้ำหอมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อรถกันค่อนข้างไกลเนาะ ตอนนี้ก็มีการจัดส่งให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ทักเข้ามา แล้วก็ซื้อรถกับเราต่างจังหวัดก็ไปส่งให้ค่อนข้างเยอะมากๆ ก็เลยอยากจะรีวิวให้เห็นถึงฟังก์ชันการใช้งานกันชัดๆเลยนะคะ ว่าการใช้งานของรถแต่ละคันเนี่ยที่เรานำเข้ามาขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อยากให้ ไปถึงปุ๊บเจอรถสวยปั๊บได้ใช้งานทันทีนะคะ ดูคลิปแล้วก็รู้เลยว่าต้องใช้งานฟังก์ชันตรงไหนบ้าง ฟังก์ชันตรงไหนใช้แล้วจะคุ้มค่าบ้างนะคะ ต่อการใช้งาน รถ1คัน คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 300,000 ปลายๆนะ 380,000 อ่ะ บอกเลยแล้วกัน ราคา 388,000 บาท ปี 2018 คันนี้กระจังหน้าเช้งแล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ ก็ของเขาเป็นตัว Sportech นะคะ คันนี้ ตัวนี้นะคะ ไฟ สว่างมากๆเลย ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ด้านในนะคะดูตรงล้อแม็กกัน ยางนะคะยังใช้งานได้อยู่นะคะ ก็เป็นยางอลลอย เป็นล้ออลลอย ล้อแม็กอลลอย แม็ก4ล้อเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ก็คือไม่มีรอยนะคะ เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็คือไม่มีรอยเลยนะคะ เลขตัวถัง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เลขตัวถัง เลขห้องเครื่องนะคะ ตรงครบกับชุดจดชุดเอกสารที่เรามีทั้งหมดนะคะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้าง กระจกตัวนี้สามารถปรับพับได้ แล้วเจ้าของเดิมเนี่ยคือ เนี่ยติดฟิล์มมาให้ด้วย ใส่ใจในเรื่องการใช้รถมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยติดฟิล์มมาให้ด้วยนะ ติดฟิล์มมองข้างกระจกมาให้ด้วย แต่ถ้าในกล้องเนี่ยจะไม่ได้เห็นชัดเจนมากนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้ ฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนะคะ มีมือจับที่เป็นโครเมียมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังกันบ้าง หยิบกุญแจก่อน ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะ ทั้งหมด 1 2 3 จุดนะ แล้วก็มี ตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตมาให้ด้วยเรียบร้อยแล้ว ตัว Sportech เขาจะสวย สวยมากๆนะคะ แล้วนี่สีแดงนะ ไปจอดตรงไหนก็คือเด่นชัดเลยล่ะ แล้วยิ่งใครที่ถูกโฉลกกับสีแดงนะคะ แนะนำเลย อันนี้เป็นกระโปรงด้านหลังนะคะ ชุดอะไหล่ ยางแม่แรงได้อะไหล่ยางนะ เป็นของ Bridgestone ด้วยล้อใหญ่อันนี้คันนี้ ล้อใหญ่มากๆนะคะสำหรับ หลายๆคันที่เราเข้ามาบางคันเนาะที่เป็นยางอะไหล่จากทางศูนย์อะอย่าง Mazda 2เนี้ยล้อเขาจะเล็ก แต่นี่ให้ใหญ่มาเลยนะคะ เอาไปแบบใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะคะ ไฟติดทุกตำแหน่งนะคะ มาดูด้านหลังกัน ไมล์เพียงแค่ 20,000 เนี่ยคือการใช้งานเนี่ยแน่นอนเหมือนแบบ แกะใหม่ป้ายแดงเลยการใช้งานด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งเลยอ่ะ แล้วคือแบบด้ายเนี่ยคือเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ เวลาเราเดินทางกับไปกันครอบครัว เสียงดังนิดนึงขอโทษนะเวลาเราเดินทางไปกับครอบครัวนะคะก็คือด้านหลังเนี่ยพื้นที่กว้าง Almera เขาจะทำมาค่อนข้างกว้างใหญ่ นะ headroom ด้านบนเหลือเยอะ และนั่งเนี่ยจริงๆนั่งได้3คนก็ยังไหวอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเดินทางสบายๆ2คน ด้านหลัง2คนด้านหน้านะคะแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยวางแก้วน้ำได้ด้วยแก้วน้ำก็ให้มาเยอะนะตรงนี้2ตำแหน่งด้านตรงข้างหน้าเนี่ยอีก2ตำแหน่งนะคะ พรมก็เป็นพรมรองเท้าแบบว่าชั้นดีเลยนะคะอย่างดีเลยเนี่ยเห็นไหม ลองมาอย่างดีเลยเดี๋ยวไปดูออปชั่นการใช้งานข้างหน้ากันแล้วก็ไมล์อ่ะเพียงแค่ 17,000 กุญแจก็ได้เป็นกุญแจแบบนี้แล้ว โครเมียม มือจับเป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะ มาดูข้างในกัน ฮึบอ่ะ อันนี้น้ำหอมปรับให้นั่งในระดับที่น้ำหอมขับ นะคะเดี๋ยวจะพาขับไปด้วยกันด้วย อันนี้พอสตาร์ทเนี่ยเสียบกุญแจแล้วสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะฟังก์ชันการใช้งานเสียงเครื่องเสียงด้านใน ดังนะคะ ฟังเพลงกันได้เลยยาวๆนะคะ คือเครื่องเสียงดังใช้ได้ทุกออปชันนะคะตัวนี้ media นะคะเรดิโอก็สามารถใช้ได้ AM FM นะคะสามารถเสียบสาย AUX ได้ เงียบก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ยิน สามารถใส่ CD ได้ด้วยนะคะตรงนี้คือไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็แอร์ของเขาสามารถปรับระดับได้นะคะส่วนระดับของช่องแอร์เนี่ยคือเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดีกว่า ปรับได้ระดับ1 2 3 4แบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวความเย็นนะคะ แล้วก็ปรับระดับลงเท้าลงหน้าอะไรแบบเนี้ย ส่วนสาย USB อะไรตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ สาย USB จะอยู่ตรงนี้ นะคะสาย USB เสียบตรงนี้ได้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยนี่ กับ AUX ช่องใส่เอกสารก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคันนี้นะคะเป็นรถเจ้าของคนเดียวนะคะเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์โอ้ยขอโทษเป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่ะแล้วเนี่ยตัวไมล์เห็นไหมคะเรือนไมล์เพื่อนๆ เรือนไมล์เนี่ยเราโฟกัสกันให้ดู เต็มๆเลยเห็นไหมเรือนไมล์ตรงนี้นะคะเพียงแค่ 17,000 กิโลเมตรเองวิ่งแค่นี้เองนะจริงๆคือพอไปใช้งานแล้วคือจะรู้ว่าความคุ้มค่าของการใช้รถที่การใช้งานมันต่ำอ่ะมันคุ้มค่าแค่ไหนอีกนิดนึงกระจกสามารถปรับพับได้นะคะ ปรับพับได้แบบอัตโนมัติปึ๊บ อันนี้น้ำหอมจับกล้องเองนะ ปึ๊บ นะคะ ปรับแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวคืนเอากล้องคืนตากล้องก่อน คือตัวเนี้ย ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างครบแล้วก็ ใครอยากประหยัดกระเป๋าเนาะไม่ต้องไปจ่ายหลายบาทนะคะ จ่ายเพียงแค่ 388,000 บาทเนี่ยคือแบบคุ้มค่าแล้วนะคุ้มค่าต่อการใช้งานแล้วคุ้มค่าต่อการแบบ นำรถไปใช้แบบระยะยาวๆ5ปี10ปีได้แล้วนะคะและเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่สนใจนะคะแล้วก็สมมุติว่าซื้อไปแล้วนะคะซื้อรถกับทางโชว์รูมรถบ้านอินดี้ไปแล้ว อยากเปลี่ยนคันซื้อผ่อนไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วแล้วอยากเปลี่ยนนะคะก็สามารถเอามา turn ได้นะคะรถเก่าสามารถ turn รถใหม่ได้ราคาสูงด้วย <laughs> ได้สูงจริงนะคะรถเก่ามา turn รถใหม่ได้ราคาสูงด้วยนะคะสำหรับคันนี้ น้ำหอมกำลังรีวิว Nissan Almera 1.2E Sportech นะคะสีแดง เดี๋ยวในเมื่ออยู่ในรถด้วยกันละเดี๋ยวไปลองขับกันเลยแล้วกัน นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่าย เวลาขับนี่คือเราก็ประคองพวงมาลัยไปเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีใบขับขี่ก็ไปทำใบขับขี่ซะเนาะไปเรียนขับรถอะไรให้เรียบร้อยนะคะเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานก็คือครบมากๆเลยนะ ขับได้แบบ อันนี้คือพวงมาลัยมือเดียวก็ขับได้นะ พวงมาลัยหมุนดีรอบดีนะคะ อันนี้วนให้ดูในโชว์รูมข้างนอกรถเยอะมากๆเลย เนาะ เนี่ย ตัวเสียงเครื่องยนต์คือแบบนิ่งเงียบมากๆนะคะก็ประมาณนี้เนาะขับวนๆให้ดู นะคะสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะคะก็เครื่องยนต์ 1.2E Sportech นะคะราคาน่ารักมากๆเลยขับให้ชมกันประมาณนี้ไปก่อนนะคะก็คันนี้นะคะราคาเพียงแค่ 388,000 บาทนะคะอย่าลืมเนาะเลือกรถอยากได้ศูนย์บริการหลังการขายนะคะเราก็มีศูนย์บริการหลังการขายให้นะคะใครที่อยู่จังหวัดลพบุรีหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะลองติดต่อเข้ามาได้นะคะตอนนี้เราส่งรถให้ถึงที่บ้านหน้าบ้านเลยปิ้วเลยนะคะ ถึงบ้านแน่นอนได้รถใช้แน่นอนนะคะอยากซื้อคนเดียวไม่ใช่คนค้ำหรือว่าประวัติเครดิตเป็นยังไงสามารถปรึกษากันได้นะคะเดี๋ยวมีพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายนะคะคอยให้คำแนะนำ อย่างละเอียดเลย นะคะ ไม่ต้องห่วงเนาะว่าจะไม่ได้รถนะคะสำหรับรถบ้านอินดี้เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ชอบแล้วก็ถูกใจรถเราอยากให้ได้รถไปใช้งานเหมือนกันทุกๆคนนะคะอย่าลืมนะเลือกรถเลือกที่มีคุณเลือกรถ อย่าลืมนะเลือกรถเลือกที่มีคุณภาพนะคะเลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขายเลือกรถบ้านอินดี้นะคะรถบ้านอินดี้คุณภาพดีๆค่ะ
รถบ้านอินดี้ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพเลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขายเลือกรถบ้านอินดี้รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี